สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลเนาะนะครับ วันนี้นะฮะ มาดูการทำงานกันนะครับ ว่าผมได้ทำอะไรบ้างนะครับผม
ช่องบ่ดัง
คุณรู้จักไอ้ช่องยูทูบชื่อดังมีกี่ช่อง ไล่มาดิ
ช่องไม่ดังไม่ออกครับ
คือแล้ว ช่องบ่ดังก็บ่อันนั้นบ่ โอ้ย ขนาดนั้นนะ FC ดูดินะฮะ ช่องไม่ดัง
กล้องไม่อยากออกกล้อง แม่นบ่ ช่องบ่ดัง
อากาศนะฮะ ตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะ แม่นบ่ นี่นะครับ
คุณพ่อ คุณพ่อ มา ปากกา เอาบ่ แบบ บอกละ 5 บาท
นี่นะครับ เราก็จะเอาของขึ้นรถเนาะนะฮะ เป็นงานที่ทำนะครับผม เราก็จะเตรียมตัวเนาะนะครับ ที่จะเอาของขึ้นรถเนาะนะฮะ นี่เลยนะครับ แล้วก็รอขนของอย่างเนี้ยนะฮะ ทุกๆ วัน ทุกๆ วัน นะครับ เราก็ไปกินข้าวกันเนาะนะครับ เที่ยงแล้วนะครับผมเนาะ ก็ไปหาร้านอร่อยๆ ทานนะครับ แล้วก็ไปเอา power bank ด้วยเนาะนะฮะ ต้องใช้ power bank นะฮะ เพราะว่าแบตใกล้จะหมดนะครับผม เดี๋ยวกลับมาช่วงบ่ายนะฮะ ก็จะได้ทำงานต่อนะครับ ก็จะได้ว่าโอนของไปต่างสาขาต่างอำเภอนะครับผม โอเค let's go เราไปทานข้าวกันดีกว่านะครับผม อ่ะ วันนี้นะครับ ขายดีมากนะครับ ยาวไปนู่นนะฮะ อันนี้ได้ขายเนาะนะครับ วันนี้เลยนะครับ หกเลทนะฮะ หกเลทนะครับ เลทละ 75 วันนี้เต็มที่แล้วเหนื่อยนะครับผม โอ้โห ขายดีมากๆ ครับ อร่อยดี ยาวเลยนะฮะ อ่ะ โอเคแล้วฮะ เราก็จะรอนะครับ ไลฟ์สดเนาะนะฮะ งานที่ทำก็เป็นแบบนี้นะฮะ
ตื้มอีก ตื้มอีก 20 30 ได้สามคน สามคนไม่หรอ เว้ย ไปเสียเอาใส่ใส่ให้แล้วกันเปลี่ยนมือ
ผมขึ้นโชว์เคสโชว์ตะกร้าให้แล้ว ตัวนี้เรามีอยู่ที่ 2467 หรือเปล่า เดี๋ยวดูนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะอ่านชื่อให้ฟัง จะบอกว่ามีกี่สูตรนะครับ กลีบหินนะครับ คนที่
ลีลาการไลฟ์สด
ใช้นกแก้วอยู่หรือ ตัวนี้หนึ่งคำสั่งซื้อเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายเนาะ เพราะว่ามันได้ 5 แพ็ค 30 ก้อน ได้ 5 แพ็คเลย แพ็คละ 6 ก้อนนะครับคุณลูกค้า ซื้อไปขายแพ็ค ไปแกะขายชิ้นก็ได้นะครับคุณลูกค้า พ่อค้าแม่ขาย ใกล้จะประชารัฐแล้ว ต้นเดือนประชารัฐแล้ว คุณลูกค้ารีบกดสั่งซื้อเลยนะ 6 ก้อนได้ 5 แพ็ค เท่ากับ 30 ก้อนเลยนะครับคุณลูกค้า ราคาแค่ 219 บาทนะครับคุณลูกค้า ราคาแค่ 219 บาท รีบกดสั่งซื้อกันได้เลย รีบกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับคุณลูกค้า รีบกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะ กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลย
แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า เขียนราคาก่อน
เลือกดูเลยนะครับ ฟังเพลงไปกับเราด้วยก็ได้นะครับลูกค้า ฟังเพลงไปกับเรานะครับลูกค้า ฟังเพลงไปกับเรา
มานี่เลยนะครับ แจ๋วนะครับ 108 ช็อปเนาะนะครับ ผงซักฟอกนะครับ 100 กรัมนะครับ บรรจุ 6 ถุงนะฮะ คุณลูกค้าครับเนาะ นะฮะ นะครับ บอกได้เลยนะ พลังสามแจ๋วนะครับ นะครับ สกปรกแค่ไหนนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ สกปรกแค่ไหนก็ไม่มีปัญหา คราบอะไรต่างๆนะครับ ก็ทำให้ดูสว่างได้เนาะนะครับผม ขจัดคราบง่ายนะครับ ลดกลิ่นอับเนาะนะครับผม ดึงดูดนะครับ ดึงดูดนะ ต่อสุภาพเนาะนะครับ ไม่ว่าจะใครก็เดินผ่านมา โอ้ ทำไมกลิ่นหอมจัง อะไรแบบนี้ เสื้อดูขาวจังนะครับ ลดความสกปรกลงทันทีนะฮะ เนาะ ขายนะครับ ครึ่งลังนะครับ ครึ่งลังเหรอ ครึ่งลัง 6 ถุงนะครับ 1,000 กรัมเนาะ ราคาปกตินะ ราคาปกตินะครับ 270 บาทนะฮะ ลดเหลือเพียงนะครับ 249 บาทนะครับ ลดเหลือเพียงนะครับ 249 บาทนะครับ คุณลูกค้าครับ น่าสนใจมากๆ เลยนะครับ แรงอันนี้เท่ากับ 3 แรงเนาะนะ ในการขยี้นะครับ หรือว่าปั่นผ้าก็ได้เนาะนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ แล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับ 1,000 กรัมนะ 1,000 กรัม แล้วก็ 1,000 กรัมนะ FC คุณลูกค้าครับเนาะ ราคานะครับ 249 บาทนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับผม กดสั่งได้เลย เพิ่มในตะกร้าได้เลยนะฮะ คุณลูกค้าครับ เพิ่มในตะกร้าได้เลยนะครับผม เขามีคำเตือนห้ามรับประทานนะ
เออ เพื่อเดี๋ยวสิไปกิน
นะครับ นะ นะครับ ราคา 249 บาทนะครับผม
ขายตัวหรอบอก
ครับ
แล้วก็มาต่อกันที่โคโดโมะน้ำยาซักผ้าเด็กสูตรนิวบรอนนะครับ ตัวนี้จะเป็น 300 มล. 300 ml แกลลอนใหญ่ๆ แบบนี้เลย ตัวนี้ลดการระคายเคืองผิวต่อลูกน้อยนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับใครสั่งซื้อไปใช้เองนะครับคุณลูกค้า ซักผ้าผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ที่ไม่สกปรกมากนะ สำหรับคนที่เป็นผิวบอบบางระคายเคืองผิวนะครับคุณลูกค้า แนะนำกดสั่งซื้อเลย แนะนำกดสั่งซื้อด่วนๆ เลยนะครับคุณลูกค้า แนะนำกดสั่งซื้อด่วนๆ เลยนะ ใครที่ใช้นะครับตัวนี้อยู่ก็กดสั่งซื้อได้นะครับคุณลูกค้า หรือจะเอาไปลองใช้นะครับคุณลูกค้า หรือจะเอาไปลองใช้ก็ได้ แนะนำกดสั่งซื้อด่วนๆ เลย แนะนำกดสั่งซื้อด่วนๆ เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโคโดโมะน้ำยาซักผ้าเด็กสูตรนิวบรอนนะ ตัวนี้เป็นอ่อนโยนสูตรออร์แกนิกด้วยนะครับลูกค้า ตัวนี้เป็นสูตรออร์แกนิกนะ ขจัดคราบอ่อนโยน 5 ประการด้วย แนะนำกดสั่งซื้อเลย ใครที่มีลูกน้อย บ้านไหนมีลูกอ่อน มีเบบีนะ กดสั่งซื้อด่วนๆ เลยนะครับลูกค้า กดสั่งซื้อด่วนๆ เลย ตัวนี้ใครที่ใช้อยู่ 247 บาทเท่านั้น 247 บาท สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับลูกค้า รีบกดสั่งซื้อกันเข้ามาเลยนะ ตัวนี้เป็นน้ำยาซักผ้าเด็กโคโดโมะนะครับลูกค้า สูตรนิวบรอนนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้อ่อนโยนต่อผิวลูกน้อยแน่นอนนะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวที่บอบบางนะครับลูกค้า รีบกดสั่งซื้อเลย รีบกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะ ตัวนี้เอาสินค้าดีๆ มาแนะนำให้คุณลูกค้าแล้วนะ รีบกดสั่งซื้อเลยครับคุณลูกค้า ในตะกร้าเลย 247 บาทเท่านั้น 247 บาทเท่านั้นครับ
มาที่โฟร์โมสต์นะครับ โอเมก้านะครับ รสจืดนะครับ 180 มล. นะครับ ยกลัง 36 กล่องเนาะนะครับ มีกี่รสล่ะนะครับผม มีให้ตัวเลือก มีรสเดียวนะฮะ มีรสเดียวนะครับ มีรสเดียวเนาะนะครับ ยกลังนะครับผม ราคาปกตินะ 390 บาท ลดเหลือเพียงนะครับ ลดเหลือเพียงนะครับ 376 บาทเนาะนะครับผม ทานได้เนาะ ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเนาะ ก็จะทำให้นะครับ ผสมใยอาหารนะครับ แล้วก็มีโอเมก้า 3 นะครับผม เป็นรสจืดเนาะนะครับ และนะ มีเป็นรสจืดนะครับผม จัดส่งฟรีนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ จัดส่งฟรีนะคุณลูกค้าครับ จัดส่งฟรีนะฮะ 300 ขึ้นไป ซื้อ 300 ขึ้นไป ลดเหลือ ส่วนลดจัดส่งก็ 300 นะครับผม นะครับ คุ้มเลย ลังราคาเบาๆ นะฮะ 376 บาทนะครับ จากราคาปกติ 390 บาท ลดเหลือเพียงนะครับ 376 บาท รสจืดนะครับ ใครที่รสหวานรสอะไรนะครับ ก็นี่นะครับ ใครที่สายจืดนะครับ ตัวนี้เลยที่จะแนะนำนะครับผม
ครับ แล้วมาต่อกันที่โอวัลตินนะ เรามีทั้งแบบสูตรมอลต์แล้วก็สูตรสมาร์ทนะครับลูกค้า ตัวนี้อยู่ที่ตะกร้าที่ 1 และที่ 2 แล้ว เดี๋ยวผมเลื่อนให้ เดี๋ยวเช็คตะกร้าให้ อยู่ที่ตะกร้านะครับ ตัวนี้รสมอลต์ช็อกโกแลตโอวัลตินสมาร์ท อยู่ที่ตะกร้าที่ 1 ครับคุณลูกค้า มีทั้งสมาร์ทแล้วก็ออริจินอลที่ว่าเป็นโอวัลติน UHT มอลต์
ก็เลิกงานแล้วนะฮะ กว่าจะหมดวันนะฮะ FC เจอกันที่ห้องนะครับผม ก็กลับมาถึงห้องแล้วเนาะนะฮะ แล้วก็หากับข้าวกับปลานะครับ FC EP นี้นะครับผม ก็หลังจากเลิกงานมาแล้วเนาะ กลับมาถึงห้องนะครับ แล้วก็เคลียร์งานที่ค้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมากินข้าวกันเนาะนะฮะ ผมกินข้าวคนเดียวนะครับ เพราะว่าเมียผม แฟนผมอะ เขาเลิกงาน 2 ทุ่มนะ ผมตอนเที่ยงผมกินต้มมาม่า ผมก็เลยหิวไวนะฮะ อาจจะกินก่อน โทรบอกแล้วนะฮะว่าจะกินข้าวก่อนนะครับผม มีทอดไก่ ปิ้งปลา ปลาย่าง แล้วก็นี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือก้อยขมนะครับ FC โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมเนาะนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ กดซับให้กับช่องบ่าวภูชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม